เคก็ต้องขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะ วันนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่ในเกม Minecraft นะเราอยู่ในเกมของ อะไรนะกัน
Roblox นะครับผม
ใช่แล้วก็คือวันนี้นะคะ เรามาเล่น map แบบว่าหนีฆาตกรกันน่ากลัวมากเลย
อุ้ยน่ากลัวจังเลยที่รัก
เห็นเวลาข้างบนไหม คือแบบ
เขาไม่เห็นฆาตกรสักคนเลยอะ
อุ้ยนี่ไงทุกคนนี่มันคือแบบคนกำลังแบบเล่นกันอยู่นะคะ นี่คือฆาตกรนะเขาเป็นโจ๊กเกอร์นะทุกคนเนี่ยมันจะมีให้ดูอยู่ก็นั่นเลยทุกคน
โอ้ย ฆาตกรโจ๊กเกอร์ น่ากลัวว่ะ
ใช่มันจะสุ่มคนแบบในเกมอะว่าใครจะได้เป็นฆาตกรเว้ยเนี่ยอันนี้คนนี้เขาได้เป็น
อันนี้คือต้องเอาชีวิตรอดเหรอ
แล้วคือแบบ ใช่แล้วคือคนที่แบบเอาชีวิตรอดอะต้องไล่ทำ quest ด้วย
อ๋อต้องได้ทำ quest คือมันจะมี quest ทำอยู่ใช่เนาะ
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะมีแบบว่ามีตู้ล็อกเกอร์อะให้แอบ แล้วก็จะมีแบบช่องลมอะไรเงี้ยให้แอบด้วยต้องหนีอะไรเงี้ยน่ากลัวมากเลย
อ๋อ คือวิธีการชนะ คือวิธีการชนะมันต้องแบบว่าเอาชีวิตให้รอดใช่ป่ะแบบภายในเวลา3 นาที
ใช่จนแบบเวลาหมดใช่แล้วแล้วก็แบบต้องห้ามโดนฆ่าด้วยแต่ว่าถ้าโดนฆ่าเพื่อนสามารถมาชุบได้ด้วยนะ
อ๋อ อ๋อนี่คือถ้าทำภารกิจเสร็จมันจะมีประตูให้ออกก่อนเวลาใช่ป่ะล่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเกมเกมหนึ่งเลย
อ๋อ Dead by Daylight ไง
ใช่แล้วเนี่ยแล้วคือ
เออ แต่ Dead by Daylight เขาไม่มีเนี่ยไม่มีแบบเวลาหมดอุ้ยนี่ไง Total Kill มันเป็นฆาตกรที่กากมากเดี๋ยวเขาจะเป็นฆาตกรที่โหดร้ายที่สุดในโลกเลยเข้าใจปะ
มันจะหมดแล้ว มันน่าจะมีให้เลือกฆาตกรด้วยนะถ้าจำไม่ผิดแบบมี Jeff the Killer มีตัวตลกมีอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ที่รักก็จากฆาตกรฟรีตัวเปล่า
ไอคนที่มันกากๆหน่อยนะ
ไม่ดูหน้าเขาดิเขาฆาตกรฟรีโตส
น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยเพราะข้างหลังเธอน่ากลัวกว่าอีก
ผีฟรีโตสน่ากลัว
ข้างหลังก็น่ากลัวกว่าเยอะเลยไอ้ลูกอยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> สวัสดีฉันคือผีน้อยเองมันคือ
โอ้สวัสดี
มันชื่อกิฟเปอร์นะสวัสดีสวัสดีพี่น้ำหวาน
โอเคมันนอนยังไงวะเห็นคนนั้นนอนจำไม่ได้วะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนี่ยมันมี
นี่
jump scare ด้วยเหรอ
<chuckles> นี่ทุกคนใช่มีด้วยตอนตายอ่ะนี่ทุกคนเวลาหมดแล้ว
13วิ 12วิ
อืมมันกำลังโหวตไว้ว่าแบบใครจะได้เป็น
คือผมมาเล่นครั้งแรกอะแล้วผมเล่นโง่ขออภัยนะครับแต่พี่น้ำหวานเขาก็ครั้งแรกเหมือนกันดูเวลดิทุกคนคือนี่คือไม่ได้เล่นทักตานะครับไอที่เวลด้านล่างคือผมไม่รู้เล่นตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
อืม ใช่ใช่ อันนี้นี่มันกำลังสุ่มอยู่อุ้ย
โอ้
ติ๊ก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 อุ้ยแกจะได้เป็นเปล่าวะ
เอ้าหวานเป็น
อุ้ย อุ้ยทุกคนหวานได้เป็นโอ
โอ้ไม่ที่รัก้แย่ในคิวเลอร์โอ้ยน่ากลัวเอ้ยอย่าตุ้มดิ
เย้ โอ้นี่ขนาดซูมนะแกถ้าแกโดนฆ่าแกจะยิ่งกว่านี้อีก
ผมมีตู้ล็อกเกอร์อยู่ขอแอบได้
เออ อันนี้ก็คือแอบให้แอบก่อน คือหวันยังไม่เคยเป็นฆาตกรเลยอะทุกคนหวันต้องแบบหวันงงอะคือต้องรอเวลาหมดใช่ไหมแล้วก็เข้าไปฆ่า
โอ้กดชิปอันตรคารได้นะครับมันไม่มีวิ่งเหรอ
อ๋อกดชิปนี่เอง <chuckles> การตายแน่
เออหวานอย่าฆ่าเขา
<chuckles> เขาจะตามล่าแกคนแรกโอ้โหทุกคนมุมมองของฆาตกรน่ากลัวชิปเลยอ่ะโอ้โหทุกคนคือคลิปนี้น่าจะมีคำหยาบหน่อยนะไม่ใช่น่าจะหรอกมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าทุกคนอย่าไปทำตามอย่าไปพูดตามนะคะหรือว่าใส่คำเตือนแล้วตืดๆโอ้โหแกมุมมองฆาตกร
ใช่แล้ว ตืด
ฆาตกรน่ากลัวมากอะแบบมันเป็นแบบสีแดงหมดเลยอะแล้วก็เป็นแบบห้องดำๆก็น่ารักอุ้ยนี่ไง
ที่รัก เขาว่าที่รักน่ากลัวกว่าฆาตกรนะ เออเขาเก็บขวดเขาต้องเก็บขวด
อุ้ยมันฆ่าคนไงวะทุกคนฆ่าคนยังไงอุ้ยนี่ไงตายตายยังวะตายยังวะฆ่าคนยังไงวะ
ตายก็ต้องนอนดิอุ้ย
อ๋อนี่เขาตายยังวะตายแหละ
นี่คือมันต้องเก็บขวดเหรอ
อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่คือคนตายนะคะเขาจะบอกว่า help me มันก็จะมีคนแบบว่ามันสามารถไปชุบได้เฮ้ยอุ้ยฆ่ายากอะทุกคนฆ่ายากฆ่ายากฆ่ายากน่ากลัวกลัวตัวเอง
โอ้ยที่รักก็เจอที่รักแล้วที่รักนะโอ้โหที่รักโคตรบ้าคลั่งที่รักโคตรบ้าคลั่งเลย
ไหนวะ เสร็จแล้ว
ที่รักอย่าฆ่าเขานะ
ฉันคือฆาตกร Save the Killer
ที่รักอย่าฆ่าเขา
โอ้ทุกคน ฆ่าคนยากมาก
เออ ฆาตกรมันกากกันทุกคนโอเคผมเจอแก้วอ๋อมันต้องเก็บแก้ว
ไหนดูสิ โอเค ใช่แล้ว
Exit open in 3 นาที
มาดิ มาดิโอเคแตกสองแล้วทุกคนฮ่าฮ่าเมื่อกี้3 นะคะแต่ว่ามีคนมาชุบ
โอเคเขาบอกว่ามันจะ ประตูจะเปิดภายใน3นาทีผมว่าผมน่าจะรอดนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นแบบเก่งมากอะทุกคน
ใช่แล้วแต่ต้องทำ quest นี่ไง เจออีกแล้วเนี่ยแตก3 ทุกคน
ทุกคนคือหวานฆ่ารัวๆเลยอะผมไม่คิดว่าหวานจะเล่นโหดขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย
หวานไม่เคยเป็นฆาตกรนะทุกคนแต่ว่าอุ้ยมีคนชุบกันมีคนชุบกันโอ้โหโอ้โหเยอะเลยเยอะเลยตรงนี้เยอะมากเลย
เจอดาบด้วย ชุบกันได้ด้วยเหรอชุบยังไงอะ
มันจะเดินไปแล้วให้กด E หรือเปล่าจำไม่แกสามารถแกกล้าดียังไงมาชุบฮะ
อันนี้เขากำลังหาเขาเรียกว่าไอ้ที่ที่มันทำ
แก ทำให้เหยื่อของฉัน โอเค
quest ของเขาอยู่เว้ย
โอ้ทุกคนคือเขาช่วยกันเก่งมากเลยแบบโอ้โหโอ้โหไอ้นี่สายจุกอ่ะโอเคจุกไม่รอดนะทุกคนโอ้คือหวานต้องทำไงเยอะ
เอ้ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน
หวานต้องเฝ้าใช่ไหม
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในใจยังไงล่ะ
เป็นมือล้านคำ
โอ้ทุกคนแถวนี้อุ้ยฮันแน่อันนี้ไม่ได้ตายแต่ว่าทำอ้าว
โอ้เจอทอง
อะไรเนี่ย อ๋อเราได้มีดสีส้มได้มีดสีส้ม
อุ้ย มันได้มีสีส้มเหรอ
ไม่รู้อ่ะเอ้ยทุกคนมันชุบกันมันชุบกัน
ค่าเยอะอะเปล่า
โอเคเราจะฟันฟันฟันนายโดนชุบใช่ไหมได้ฉันจะฆ่านายเอง
โอ้ยก็เจอมีอิโต้หล่นอยู่
อุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ยนั่นกันนี่
เฮ้ยหวานอยู่ไหน
อ้าว เอ้ยเราไปเกิดอะไรทำไมวะ
เฮ้ยหวานวิ่งตามผมหวาน
นี่ไง
หวานทำไมแกวิ่งเร็วจัง หวาน หวานหวานไหนกัน
แบบโอ้โหมุมมองมัน
โอ๊ย
เลย
แก อย่า แกปล่อยเขาไป
ทุกคนมันจะเฝ้าการอย่างนี้เลย
หวาน
เดี๋ยวขอดูก่อนนี่โอ้คนเขาชุบกันหมดแล้วทุกคนคนชุบเร็วจัดเลยอ่ะ
ที่รักมันต้องฆ่าคนด้วยอ่ะ
ก็แกวิ่งมาเขาเองโอ้ทุกคนดูการกระดึบดิ
ไม่เลยคือฆาตกรมันขี้โกงคือมันวิ่งเร็วเว้ยทุกคนไม่วิ่งเร็ว
โอ้ โอ้ทุกคนเหมือนอยากเข้ากันอ่ะแต่ว่าคนอื่นมันทำ quest กันหมดแล้วอ่ะ
เมื่อกี้คือมี jump scare ด้วยอ่ะ jump scare
ใช่ใช่มัน jump scare
Help me ช่วยฉันด้วย มันมีแบบเติมเพื่อแบบเกิดใหม่ปะ
ไม่มีดิต้องรอชุบอย่างเดียวไม่งั้นมันก็โกงเกิน
เติมเพื่อเกิดใหม่
โอ้ทุกคนมันอยากไปล่าคนอ่ะแต่ว่าไม่อยากให้การเกิดไปมันไม่อยากให้การโดนชุบอ่ะแล้วการหายไปไหนวะเนี่ย
ไอ้
อ้าว
เขาตายแล้วที่รัก
เย้ โอ้ทุกคนมันเจอคน
ทุกคนคือพี่หวานไม่น่าจะเล่นโหดขนาดนี้นะครับ
ฆาตกรโปเกซี่มันก็แค่กดฟันนะไม่มีอะไรเยอะอุ้ย
open ปึ๊บ
แป๊บนึงนะ
โอ้เขาได้มีด
นั่นไงโอ้โหคนเยอะมากเลยทุกคน
ที่รักเขาได้กล่องแล้วเขาก็เปิดได้มีดด้วยแหละ
โอ้ทุกคนมันโอ้ฆ่ายากมากเลยอ่ะมันชุบกันไม่หยุดเลยชุบกันเก่งมากเลยอ่ะเฮ้ยจะเข้าตู้เหรอไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไอ้หนุ่ม
โอเคต้องสกาย
ไม่ได้หรอกโอ้ทุกคนโอ้ทุกคนจุกดิโอ้ทุกคนจุกไม่รอดนะคะเราเขาแบบว่าตีลังกาไปตะกี้
นี่ The S R Open
เฮ้ยประตูทุกคนประตูปิดประตูเปิด
เฮ้ยมีคนหนีไปได้แล้วคนนึง
ประตูเปิดไม่เป็นไรทุกคนเราฟันคนนี้ก่อนฟันคนนี้ก่อนจุกเหรอโอ้จุกเก่งเหรอเราอ่ะ
นี่มีคนหนีไปได้อีก2คนนะครับ
อุ้ยทุกคนโอ้ทุกคนดูดิดูดิโอ้ทุกคนดูดูดิดูดิตายยากมากเลยโอ้ทุกคนเขาโอ้
โอ้ ตีที่กระเด็น
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ออเรนจ์
ทุกคนอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยผมได้ดาบอ่ะผมได้ดาบ
อะไรเนี่ย โอ้ได้ได้ใครจะออกประตูล่ะได้เดี๋ยวฝ่าอ้าว
อ้าวเกมจบแล้วนะทุกคนก็แบบมีเหยื่อรอดอยู่
น่าเรียบร้อย
2-3 คนเองอ่ะ1 2 3 4 5 5 คนนะครับ
โอ้ทุกคนเป็นฆาตกรก็หนุกดีแต่ว่าน่ากลัวมากเลยอะ <chuckles>
2 hours later.
เฮ้ย
โอ้ทุกคนโอ้ขนาดหน้าแรนดอมมันยังแบบยังบังอ่ะนะไอ้หน้าโอ้ยนี่ไงหายละไหนดูสิ
อยากเป็นนะไม่ได้เป็นแล้วว่ะ
ถ้าหวันได้เป็นอีนี่มันคงจะแบบกรี๊ดแตกไปเลย
อ๋อเมา
โอ้เหมา ตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยหมอโรคจิต
อุ้ยคุณหมออุ้ยทุกคนน่ากลัวว่ะ
คุณหมอโรคจิต
น่ากลัวมากเลยตาแดงแบบแดงแป๊ดเลยอ่ะ
คุณหมอที่เป็นโรคอะไรตากุ้งยิง
เฮ้ย เธออยู่ไหน
ที่รักอยู่ไหน
เข้าตู้อุ้ยเข้าตู้อุ้ยเข้าตู้ได้สวยดีรอเลยอะเหลือ8 วิทุกคนเหลือ8 วิมี quest อยู่ตรงไหนบ้างวะหวันไม่รู้อ่ะ
โอ้เจอกล่องเจอกล่องปึ๊บ
เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
มันไม่ใช่ quest อ่ะคือมันจะต้องเก็บเขาเรียกว่าเหมือนกับของเอาไว้ขาย
โอ้ยน่ากลัว
มันเก็บของเอาไว้ขายมากกว่านะ
น่ากลัวมันแบบจะมีอะไรขาวๆขึ้นมาหรือเปล่าจำไม่ได้วะ
มันนี่ยังไงนะมันกดนอนยังไงนะ
เขาอยู่คนเดียวอ่ะเขากลัวมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะที่รักเดี๋ยวที่รักก็ตายแล้ว
โอ้ยทุกคนมีคน help me อยู่ตรงนั้นแล้วโอ้โหแล้วใกล้เราด้วยอยู่ข้างหลังเราเลยอ่ะน่ากลัวโอ้ยทุกคนกลัวไม่อยากออกจากตู้แล้วเราอยู่ตู้จนกว่าเกมจะจบได้ไหม
มันมีอีก โหโรงพยาบาลใหญ่ อ๋อนี่วานมันเนี่ย
เฮ้ยนี่กันเขาอยู่ในนี้
เอามาดิมาดิว่าเห็น
สวัสดีสวัสดี
ใครในตู้
เข้าไปด้วยเข้าไปด้วยเธออยู่ไหน
จะไปไหนเขาเข้ามาในห้องห้องหนึ่งเงาเพื่อนนี่
ไปด้วย อุ้ยเอามีคน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยผีมาแน่เลยผีมาแน่เลยเธอรีบรีบรีบคลานไปดิโอ้ไปไปวิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ว
ผีมาเหรอ อ๋อหายแล้วหายแล้ว เฮ้ย ผีมาเหรอเมื่อกี้มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
หน้าจอแดงก็คือแบบผีมันใกล้เข้ามาแล้วเว้ย
ไม่นะเพื่อนเราตายแล้วโอ้มีให้เก็บอยู่
โอ้โห
โน้ตบุ๊ก
การหนีมาเร็ว มาเร็วเขาอยู่กับใครก็ไม่รู้อยู่กับไอ้เจ้าสายลุงใช่แล้วถ้าเราเจอผีเราจะให้ไอ้เจ้าสายลุงโดนฆ่าก่อน
นี่เก็บ เขาน่าจะเป็นเทพทูแม่คนที่เล่นมานานมาก
อุ้ยการมีคนตายตรงนี้
อู
คน้ตายตรงบันไดแก้วข้างบนจะมีผีปะ
น่ากลัว ไม่รู้แต่สนิมเยอะมากโรงพยาบาล
โอ้ทุกคนแบบมืดมากเราอยู่ด้วยกันนะเพื่อนนะ3 คนนะเรานะ
ใช่แล้ว
3 คนยังดีกว่าคนเดียวนะ
ไม่อะเขาอยากให้มันตายมันมีแบบมันมีให้ซื้อของแล้ววิ่งเร็วปะ
ไม่มีเอ้ยทุกคนอ๋อนึกว่าคนตายตกใจหมด
<laughs> ถือดาบแล้ว
เฮ้ยการรอด้วยโอเคมาแล้ว
ที่รักกี้กลัวจังวะ
โอ๊ย
มันเป็น quest เดียวกันนี่เนี่ยมีตรงนี้ด้วย
นี่ นี่ตรงนี้ด้วยใช่มันเหมื
ตรงนี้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 
อนเรามาทำความสะอาดเหรอมาไล่เก็บขยะอะไรอย่างงี้
ใช่
ไหนวะ
เศษเหล็กเศษเหล็ก
อ๋อเนี่ยใช่
มีลำโพงตรงนี้ด้วยนะลำโพง
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหน่ากลัวไม่ไปอ่ะไม่เอาไม่ไปเฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
นี่ quest ก็เสร็จแล้ว มาเก็บของไว้ขายนี่เอาไปซื้อพวกอะไรแบบพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ย
มันมีกี่ quest วะ เขามี4 อันเองอ่ะ4 อันว่ามีลำโพงโอ้ยเก็บดิรออะไร
เขามี 10อันเขามี10อันนี่ตรงนี้เก็บได้
เอาเพื่อนเอาไอ้เจ้าสายลุงหายสายลุงหาย
ตรงนี้เก็บได้เอาว่ามันหายตั้งนานแล้วทีละ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
นี่ได้นี่ได้
ไม่เมื่อกี้ยังเจออยู่เลยทุกคนมันได้6แล้วมันจะครบแล้ว
เออ
6อะไรเกิน
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่มีหรอกอ๋อโอเค
เมื่อกี้ทำไมมันหน้าจอแดงอ่ะ
มาอยู่ชั้นล่างก็ได้ไม่ต้องกลัวหรอกแต่เขาบอกนะว่าแอบในตู้ไม่มีวันรอดหรอก
เราหนีเข้าตู้ได้
ตรงนี้มีขวดเหล้า
เออ คัน
ของคนที่ดื่มหนักโอ้
โอเค อุ้ยกายมันหน้าจอแดงอ่ะหน้าจอแดงทำไม
ที่รักจ๋าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะที่รักจ๋าไม่ต้องกลัวเฮ้ย
ได้ครับไปละ
ไม่มันอยู่หน้าห้องเลยอ่ะหวาน
ห้องไหนอะห้องนี้ก็แดงเหมือนกันอะอุ้ยการน่ากลัวว่ะเราอยู่ตรงกลางได้ไหมอยู่ตรงกลาง
โอ้ ไม่มีไม่มีไม่มี อ๋อคือแบบเวลามันเข้ามาในห้องก็คลานหนีเลยใช่ไหม
ใช่ดิเราอยู่ตรงกลางไงแล้วแบบถ้ามาข้างหลังเราก็ไปข้างหน้ามาข้างหน้าไปข้างหลัง
โอ้ผมว่าพวก
ไปกันเรารีบไปเก็บเขาเหลืออีก2-3 อันนึง
ใช่ใช่ใช่ไป
อุ้ยทำไมข้างหน้ามันไฟแมปวิบวะ
ช่างมาเร็วออกมาเร็ว
เฮ้ยไหนนี่
กลัวมากๆตรงนี้มี
ก้าวแล้วทุกคนก้าวแล้วก้าวแล้ว
อยู่
การอยู่ไหน
ตรงประตู
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตรงนี้มีตรงไปตรงไปเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ มีตะเกียงอยู่
ตรงไปโอเค ครบแล้ว แล้วเราก็รอแบบว่าประตูเปิดไว้
ตรงนี้มีทางลงที่น่ากลัวเหมือนกันนะมีเศษเหล็กเป็นเศษเหล็ก
อุ้ยน่ากลัวมากสนิมแบบโอ้โห
ว้าว
เฮ้ยกันอยู่ไหนอ๋อโอเค
กลัวเล็กนะเนี่ย ทุกคนที่หวานเล่นอะไรก็กลัวทุกคน
น่ากลัว เก็บ
นี่เขากำลังคานอยู่
กระเป๋า กระเป๋าเต็มละ
เฮ้ยเขามีกระโปรงที่รักเขามีแพมเพิร์สอ่ะ
เราต้องรอประตูเปิด ต้องรอเพื่อนแบบทำ quest เสร็จเราจะประตูจะได้เปิดนี่การเขาเข้ามาในช่องแอร์เขาเป็นช่างไฟเขาเป็นช่างแอร์แล้วอยู่ตรงกลางช่างอุ้ยการอุ้ยเราอยู่ตรงนี้ดีกว่าเชื่อเขา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ประตูเปิดแล้วไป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 เร็ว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 อุ้ยอุ้ยนี่ไง
เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด นี่รอดแล้วรอดแล้วโอ้ย เย
แบบ easy อะครับน้องๆแบบ
้
easy อะ
<laughs>
ก็แบบมากับฟรีโต้แบบ 4GaNZe ก็แบบ easy อะครับไม่ได้กลัวอะไรหรอก
ว้าว
เฮ้ยกันอยู่ไหนอ๋อโอเค
กลัวเล็กนะเนี่ย
มาเถอะ
แล้วเมื่อกี้ยังกลัวเลยคืออะไร
ไม่ได้กลัวก็ถามเฉยๆว่าอยู่ไหน
อ๋อ
ทุกคนหน้าจอนี้มันบังว่าจะปิดคลิปไงวะเนี่ย เอาล่ะทุกคนถึงเวลาสุ่มแล้วนะคะดูซิว่าใครจะได้เป็นถ้าโดนพี่การนี้จะเป็นเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยการเกือบได้เป็น
โอ้ไอ้เจ้าตัวตลกบ้าคลั่ง
เกือบได้เป็นเมื่อกี้ โอ้ทุกคนน่ากลัวว่ะนี่มันเปลี่ยน map เปล่าวะ
นี่มันเหมือน map นี่มันน่าจะเป็น map ของถ้าจำไม่ผิดน่าเป็นของฆาตกรเนี่ยไมเคิลเมเยอร์ปะมันเป็นฆาตกรแบบหน้ากากสีขาวเว้ย
อ่าเรียบร้อย เปลี่ยน map ไม่รู้อ่ะอุ้ย ทุกคนมีตู้เหมือน Dead by Daylight เลยอ่ะอุ้ยนี่ไงทุกคนเก็บ
ใช่ใช่นี่มัน map เดียวกับ Dead by เว้ยมันเป็น map ของฆาตกรในหนัง
อ๋อโอเคเก็บก่อนแล้วกัน
มันจะออกมาฆ่าคนตอนวันฮาโลวีนเว้ยเจ้าแค่แบบเนี้ย
การอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ที่บ้านค่ะมีหลาย
อยู่คนเดียวอ่ะเอ้ยนี่ไงเข้ามาแล้วเขาอยู่ตรงทางเดินเว้ย
เขาอยู่ตรงถนนเขาอยู่ตรงถนนอะ
เก็บค่ะทุกคน เขาก็อยู่ตรงถนนนี่เนี่ยอุ้ยว้าวฆาตกร
โอ้ที่รักก็เจอฆาตกรที่รัก ที่รักวิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้วิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
ทุกคน ทุกคนทุกคนโอ้ทุกคนเก็บไปด้วยแล้วก็หนีไปด้วยการมานี่มานี่มานี่
เออวิ่งตรงไป ที่รักเขาได้ครบแล้วไปเร็วไปเร็ว
การมานี่ เขาห้าอันเขาห้าอัน
เขาครบแล้ว
อุ้ยทุกคนเมื่อกี้อ่ะแบบไปจ้าเอ๋เลยอ่ะโอ้ เข้าบ้านเนี่ยโอ้บ้านไม่น่ารอด
ขวัญเอ้ยขวัญมานะที่รัก
เราจุ๊ อุ้ยอะไรโอ้ตกใจหมดเพื่อนเพื่อนแม่ง
นี่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้มีอยู่นะเป็นไขควงเหรอหรืออะไร
ไหนไหนไหน ทำไมไม่เห็นวะอ๋อ
ตาไม่ค่อยดีตาไม่ค่อยดี
มันกลมกลืนทุกคน มันกลมกลืนเฮ้ยหรือว่าเออนี่บนตู้อ๋อไม่ใช่อ๋อมันเห็นมันขาวๆทุกคน อุ้ยมันเป็นแบบซิกแซกอะ
สีแปลกๆเนาะ
เขาเรียกอะไรอะมันเป็นแบบ
นี่ตรงนี้มีขวดอยู่ตรงนี้มีขวดตรงนี้มีขวดตรงนี้ก็มี
เป็นเขาวงกต โอเคหกแล้วทุกคนหกแล้วหกแล้ว
ตรงนี้มีเชือกแล้วตรงนี้ก็มี
ไม่เห็นขึ้นในกดเลยอะ
ท่อแป๊บ
มีคนเก็บไปแล้วเนี่ยเลยอะท่อแป๊บด้วย
นี่
ไหนอะท่อแป๊บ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 เพื่อนเก็บแล้วหรือเปล่าเพื่อนเก็บแน่เลยอะไม่เห็นละ
เอ้ย
เพื่อนขี้ขโมยโอ้ทุกคนมันฆ่าไม่หยุดฆ่าไม่ยั้งเลยว่ะ
มันน่าอยู่ข้างหน้าเรานะเราต้องไปช่วยเพื่อนนะหวาน
ไม่เอาอะไม่ใช่คนดีขนาดนั้น
โอ้ไม่นะมันเฝ้าด้วยแหละมันน่ากลัวมากเลย
อุ้ยเออเออเออเขากำลังไล่เก็บอยู่ เอาเลยเพื่อนเก็บกล่องได้ไหมวะเฮ้ยเก็บได้โอเคแปดแล้วทุกคนแปดแปดแปด
แล้วเขากำลังไปช่วยเพื่อนอยู่ มันไล่เขา
ช่วยเลยช่วยเลย
มันไล่เขาอยู่
เดี๋ยวเขาเก็บเสร็จเดี๋ยวเขาไปช่วย การอย่ามาทางนี้ขอร้องเดี๋ยวเขาเก็บเสร็จเดี๋ยวเขาไปช่วย
มันไล่เขาอยู่
อย่าบังอย่าบังเฮ้ย
อ้าวมันฆ่าเขามันฆ่าได้ไงอ่ะ มาชุบหน่อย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 
อุ้ยมันวิ่งเร็วไง เก้าแล้วทุกคนเก้าแล้วโอเค
เอ้ยมีคนชุบเอ้ยมีคนมาช่วยเขา
กำลังไปกำลังไปโอเคเขาอยู่กับไอ้เจ้า มันชื่ออะไรวะไอ้เจ้าสายลุงทั้งสอง
สายลุง
ไอ้เจ้าสายลุงทั้งหลายเอามันมีตูดเป็นสายลุงไง โอเคทุกคนกระเป๋าเต็มช่างมัน
ไม่มันอยู่ไกลเขาแต่มันฟันก็โดน
อุ้ยทุกคนนะตัวตลกอยู่ตรงนั้นอุ้ยทุกคนตัวตลกมาแล้วตัวตลกมาแล้วตัวตลกมาแล้ว
ที่รักเขาแอบในพุ่มไม้เห็นเขาไหมนี่
โอเคการเข้าอีกแล้วเข้าไปได้ไหมโอ้ไม่เนียนเลยอะ <laughs> ไม่เนียนเลย
เฮ้ย
รู้การมานี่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 
มันมีคนกำลัง
มัน
รังแก ฆาตกรอยู่นะ
กำลังจุกใช่ไหมจุกบอย ว้ายไม่จุกแล้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นเขาที่รักเขาแอบแต่มันไม่เห็นเขาโคตรฮาเลยที่รัก มันไม่เห็นเขาเลย
เออว่าอุ้ยไม่เห็นไม่เห็นจริงๆด้วย
ไม่มันตาถั่ว
อุ้ยการมันอันนี้กันอ๋อโอเคได้อันนี้ได้โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วการมาแล้ว
นี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันตาถั่วที่รักมันตาถั่ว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 ที่รัก
อุ้ย เออตายคู่เลยการ
กลัวมันตาถั่วที่รักมันตาถั่ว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 ที่รัก
นี่โอ้วันจับแขนข้างเดียวด้วยวันโอเคสวย
นี่ฆาตกรมันกากครับทุกคนเราเลยต้องรังแกนะครับ
แล้วเมื่อไหร่ประตูจะเปิดวะเนี่ยถ้าเราโดนว้าย
ที่รักที่รักเห็นไหม
ถ้าเราโดนฆ่าอีกทีเราตายเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ โดนไปเขาล้มไป2 ทีแล้วอ่ะ
แล้วประตูอยู่ตรงไหนอะเมื่อไหร่ประตูจะเปิดเนี่ยแล้วเมื่อไหร่เพื่อนจะทำ quest เสร็จประตูต้องอยู่แบบ
อีก 1 นาที
หลังๆแน่เลยทุกคน
2 hours later.
ว่าเขาเอ้ยสองคนเอ้ยสามอูสามแล้ว
เฮ้ยประตูประตูประตู
คนประตูเปิด ประตูเปิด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 เร็ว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 เพื่อนเร็วเร็ว เร็ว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 เออเพื่อนสวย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 นะครับทุกคนเรารอดแล้ว
ออกได้แล้วเว้ยชนะ
ฮ่าฮ่าการออกทันใช่ไหม
ออกทัน
สวยครับ
โอเคทุกคนก็สลับแบบนี้ก็มีประมาณนี้ผมนะถ้าอยากเล่นเกม Roblox อีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะ
<laughs> ใช่ ใช่ถ้าใครอยากได้ map นี้ครับอาจจะทิ้งชื่อไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะ
ใช่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะทุกคน
แล้ว
นี่แล้วก็จะมา cast เกม Roblox บ่อยๆนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างจะเบื่อเกม Minecraft นะทุกคนใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้วใช่แล้วทุกคน
โอเคตอนนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
บาย